เหรอ เฮ้ยทำไมดื้ออย่างนี้ ฮะนอนท่านี้ก็ได้เหรอ นอนท่านี้ก็ได้เหรอฮะ ไม่แล้วทำไงอ่ะทำไมงอแงอย่างเงี้ย ฮะทำไมคุณงอแงอย่างนี้ล่ะคะ ฮะ ไม่งอแงไม่ได้เหรอคะลูก ได้ไหมคะ งอแงทำไมอ่ะจะไปไหนอ่ะ จะไปไหนคุณจะไปไหนคะ ดูท่านอนโอ้ย โอ้ยดูแขนยาวอะ เนี่ยค่ะนี่ค่ะเขาเรียกขี้เกียจสันหลังยาวค่ะดูค่ะ นะคะขี้เกียจนะคะ จีน่าคนจ่วยค่ะ ฉวยที่ภาษาอีสานแปลว่าคนตื่นสายนะคะ ใช่ไหมคะคนจ่วยค่ะ คนตื่นจ่วยค่ะคนตื่นสายค่ะ โอ้เสียง ชอบไหมเหรอ ฮะ ก็ดมนมให้มีนมกี่เต้า มีนมกี่เต้าเธออะฮะ แม่ดูนมสิอุ้ยไม่เห็นมีนมเลย ไม่ดูนมสิไม่มีนมเลย เด็กไม่มีนมเลย อ้าวจามอีกใครอะ จามทำไมอะ อ่ะโอ้ยจามด้วย จีน่า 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 จีน่าคนสวยค่ะ คนสวยค่ะคนสวยค่ะไม่ใช่คนสวยนะคะจีน่าคนสวยค่ะ สวยที่ตื่นสวยค่ะตื่นสายค่ะ ฮัลโหล ฮัลโหลทำไมอ่ะ ไม่เล่นข้างนอกแล้วแดดมันแรงเลยแม่เคยมาปลูกต้นไม้ ปลูกเสร็จแล้วเข้าบ้านก่อน ก็ ดูท่านอน ดูท่านอนที่แกซะก่อนค่ะ โอ้ยเนาะลูกกูเลยเป็นสิเนาะ มาขี่คานค่ะแท้ ขี่คานค่ะแท้ ฮะเช้าไปนั่งอาสาด้วยเนี่ย นอนสบายเลยนะนอนสบายเลยมีคนเกาพุงให้ค่ะ มีคนเกาพุงให้ค่ะแม่ไม่ว่าเหรอไม่ว่าเหรอ ค่ะค่ะขอโทษค่ะโทษค่ะ คุณพี่ว่ามีเกาพุงให้นะคะ โอเคไหมคะ เกาพุงปุ้ยๆให้นะคะ คุณจะนอนท่านี้เหรอคะ นอนท่านี้โอเคโอเคโอเค อะไรอ่ะ รู้แล้วไงอ่ะ คุณก็นอนดีๆไม่ได้หรอคะ นอนดีๆได้ไหมล่ะฮะ คุณนอนดีๆได้ไหมล่ะ ฮะดูคอ พุงพุ้ยพุ้ยพุงพุ้ยของเด็กเนาะ โอ้โหท่านอน ท่านอนเขาจะก่อนค่ะ ท่านอนเขาก็จะก่อนค่ะทำไมอ่ะ ไม่ได้จะลงจากตัวล่ะเอาคุณจะนอนท่านี้จะนอนด้วยเหรอ กดไลค์กดแชร์กดติดตามให้หนูด้วยนะคะทุกคนแล้วหนูจะไปเยี่ยมชมทุกท่านนะคะ ช้าหน่อยแต่ก็ไปแน่นอนนะคะมันมีติดปลูกต้นไม้อยู่นะคะ ปลูกติดต้นไม้อยู่ค่ะ เดี๋ยวจะถ่ายต้นไม้ให้ที่ปลูกให้ดูนะคะ สวัสดีค่ะทุกคนเป็นกัลยาณมิตรที่ดีในกันตลอดไปนะคะ ถึงจีน่าจะไปช้าแต่จีน่าก็ไปแน่นอนนะคะเพื่อนๆทุกคนสวัสดีค่ะอ่ะ ไม่ขี้เกียจอะไรอ่ะบ๊ายบายก่อนบ๊ายบาย บ๊ายบายอ่ะบ๊ายบายมือบ๊ายบายบ๊ายบายค่ะทุกคน บ๊ายบาย